สวัสดีครับ อยู่กับช่องโก้หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับข้าวตอนแลงๆ ของเฮานะครับผม ทุกท่านแล้วครับ ได้หยังกินแลงนะครับมื้อนี้ นี่ครับ เมนูของผมนะครับ อ่อมไก่ครับผม อ่อมไก่บ้านนะครับ ไอ้ที่เฮาขั่วอยู่นี่ก็สิมีข่านะครับ เอ้ย บ่แม่นข่า <laughs> โอ้ คิดได้แต่ต้มอย่างเดียวเลย ก็สิมีตะไคร้ครับ แล้วก็พริก แล้วก็หอมแดงครับ แล้วก็ที่ขั่วใส่อยู่นี่ก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าครับผม นี่ แล้วก็เฮาก็ใส่ชูรสไปนำครับหน่อยหนึ่ง ขั่วให้ รอให้น้ำปลาแดกมันแห้งก่อนครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำนะครับ ใส่อีกนะครับ นี่ ส่วนทางนี้ก็นี่ครับ ผักของเฮานะครับ เฮาเตรียมไว้ครับ อันนี้ก็ผักชี นี่ก็ผักกาดนะครับ มาเบิ่งนะครับว่า หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ติดตามเบิ่งครับว่ามันสิกินได้บ่ มันกิน เอ้ย มันสิ หน้าตามันสิเป็นตากินบ่ซั่นดอก นี่ครับ ใส่น้ำลงไป กับตอนหลังเลิกงานเฮานะครับ กับข้าวนะครับ ตอนเย็นของเราวันนี้ นี่อ่อมไก่นะครับ ทุกคนได้หยังกินนะครับ เม้นมาบอกกัน มาคุยกันได้ครับ คอมเมนต์มา พูดคุยกันได้นะครับ อยากจะเห็นผมเฮ็ดเมนูหยังกะเม้นมาบอกได้นะครับ นี่ครับ ใส่น้ำลงไปแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะครับ ติดตามดูครับ กำลังรอนะครับ กำลังรอ หม้อกำลังฟดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไก่เปื่อยก่อนนะครับ ไก่บ้านนะครับ ได้มาวันหยุดบางยานี่ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดอ่อมให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับ กับอันนี้ครับผม นี่กับข้าวเฮาอีกอย่างหนึ่ง โอ้โห อยู่กันสองคนนะครับ กับข้าวเราเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นต้มปลานะครับ นี่ ต้มปลานิลนะครับ สุดๆ ติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้ไก่เฮามันเริ่มเปื่อยก่อนนะครับ กำลังเดือดเลย โอ้ย เบิ่งไอครับ กำลังออกครับ นี่ ฟดแล้วครับ ฟดแล้วครับ ร้อนๆ เลยตอนนี้ มา เอามาปรุงกันดีกว่านะครับ ชิมเบิ่งก่อน ไก่ก็น่าสิเปื่อยละ เค็ม ออกเค็มหน่อยนึง ใส่ปลาแดกตั้งหลายเนาะหัวหน้า ใส่น้ำก่อนครับ เราต้องเพิ่มน้ำ ออกเค็มนะครับ รอครับทีนี้ สำหรับเมนูอ่อมเฮานะครับ มันก็เป็นเซเวจั่งซี้ทีนี้ ขอเติมความนัวจักหน่อยหนึ่งนะครับ นิดเดียวพอนะครับ นิดเดียวพอ น้ำปลาเราก็บ่ใส่นะครับ เพราะว่าปลาแดกเค็มแล้ว แล้วเราก็สิเอาผักนะครับ ใส่ผักเลย นี่ครับ ผักกาดของเรา ผักลงไป ไงล่ะ โอ้ ลมก็แฮงซะเหลือเกิน พัดแก๊สเบิด เดี๋ยวๆ เออ บ่ได้เปิดไฟ โอ้ ว่าอยู่มันคือมืดครับ ไฟบ่ได้เปิดนะครับ นี่หน้าตาอ่อม ว่าอยู่ทำไมมันมืดๆ นะ จริงแล้วเราไม่ได้เปิดไฟนี่เอง รอผักสุกก่อนนะครับ ข้าวนี่ ช่องเฮาเป็นช่องที่แบบบ่มีหยังแน่นอนนะครับ บางมื้ออาจจะเห็นนั่งกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เหมือนกับนักรีวิวอาหารบ่ ลางมื้อก็มีแนวกิน โอ้โห นี่แหละครับ ทุกคนจะบ่ได้เบิ่งแบบจำเจนะครับ มันมีหยังให้ลุ้นทุกมื้ออะ มันลงคลิปแต่ละคลิปออกมา สิได้เบิ่งอิหยังนะครับ มันก็เฮ็ดไปมั่วซั่วของมันนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโก้หวานเจี๊ยบนะครับ โก้หวานเจี๊ยบ Channel ครับผม ช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ นี่ก็รอนะครับ แมว นี่ก็เป็นแมวนะครับ แมวข้างห้องนะครับนี่ แต่ก็เหมือนแมวในห้องแหละทุกมื้อนี่ มาทุกวันนะครับ ไปกินลงไป มา เฮามาเบิ่งอ่อมกันดีกว่าครับ โอ้ เดือดเลยครับ เดือดแล้ว เดือดแล้ว นี่ ผักเฮาก็สิสุกแล้วครับ เหลือผักชีนะครับ เฮาใส่ผักสองอย่างนะครับมื้อนี้ ใส่ผักชีนะครับ นี่ผักชีของเฮา โอ้ย นั่น ลมพัดแก๊สอีกแล้ว นี่นะครับ หน้าตานะครับ กับข้าวนะครับ ของฝีมือของโก้หวานเจี๊ยบนะครับ หน้าตา กินได้ก็กินนะครับ อร่อยบอกว่าอร่อยครับ ไม่อร่อยบอกว่าไม่อร่อยนะครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับ เพราะว่ากับข้าวมีอยู่แค่นี้ครับ ก็มีต้มปลานะครับ อย่างที่สองของเรา จะต้มปลาตั้งเมื่อคืนนี่แหละ โอ้ กับข้าวเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ เวลาที่เหลือต่อไปก็สงสัยต้องขออนุญาตไปจวดก่อนนะครับ สแต็กเหล้าก่อนครับ <laughs> ตามสเต็ปครับของโก้หวานเจี๊ยบครับ ก่อนอื่นจั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องโก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่นะครับ หน้าตามัน มันจะออกมาประมาณนี้ครับ พอมีหยังหย่ำแก้เหงาอยู่ รอเข้าลงคอได้อยู่ดอก